ครับ โอ้ นี่ เอา เพิ่นสิเป่าแค้นนะ พระเยซูจะเป็นหางเคียงเจ้ เอาพระเยซูกับพระเยซูเป็นหางเคียงนะ อย่าไปมองแล้วไม่โตข้านเลย <laughs>
ให้อีกครั้งหนึ่งนะ
นับไปกลางๆเวทีมันถ่ายรูปว่ามันเสียมันป้ายน้ำ เปลี่ยนไล่ละวัน เอา อันนี้เขาเอิ้นไล่หยังเนาะ ลมพัดเผา อันนี้เป็นภูมิปัญญานะครับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น แต่ละหมู่บ้านก็สิบ่มีหลายปานใดได้แบบนี้นะครับ บ้านตั้งแทบสิบ่มีเนี่ยผู้เป่าแค้น เอาไม่หยังล่ะ <laughs> โอ้เอา เปลี่ยนจากไล่หนึ่งแล้ว อันนี้ไล่ล่ำผีฟ้าพะนะ เพราะว่าบ้านซาดเพิ่นนี่มีล่ำผีฟ้าเด้ เก่งขนาดนะครับ ขนาดไปต่างจังหวัด ไปอัดน้ำอยู่ห้องเหียง3ก้อนกิน3ก้อนเพิ่นก็สามารถท่วงถึงได้ว่าอัดเจ้าอัดป้องผีเที่ยวไว้3ก้อนไปนับเบิ้ง3ก้อนอีหลีนะครับ หางเคียงก้อนทำไมไปยืนที่ไปบังกันยัง ครับหน่อยนักหน่อยหนาครับแต่ละหมู่บ้านอาจสิบ่มีเด้ เพราะว่ามันสิสูญหายไปแล้วขอแค้นนะครับ บ้านสร้างมีผู้เดียว เว้ากันอยู่ดีไม่แห้งกันแต่ว่ามันโล้นขวนไปจักผู้ใดสิเป้าให้ฟังเนี่ย ขอบคุณครับ เป้าแค้นดีปะเนี่ยเอาให้มันได้5,000เด้อ จะเป้าไปเป้าทีละวันน่ะ เฮ้ย <laughs> เอาขอกราบเชิญท่านผู้ช่วย ประกาศสมณวัฒน์นะครับมาขึ้นมอบรางวัลให้ผู้แสดงด้วยเพราะว่าอบต.ราชันท่านไม่อยู่นะครับท่านบอกกระซิบบอกกันตอนเที่ยงนะครับ โอ้ได้ลมมันตะใสพยาวัฒน์ เสร็จเที่ยออกเนี่ย <laughs> สุดยอดครับสุดยอดฝีมือของแค่ ใส่ละผู้ชายไปใส่ละ
พ่อใหญ่เป้าถา
มาผู้ชาย
พ่อใหญ่เป้าถาซ้ำโลกขึ้นไปมอบ
เป้าถาดิ
เออ
เอาเป้าถาซ้ำผู้โอ้ยไอ้ซ้ำผู้ยอมมอบรางวัลมา ท่านบอยู่กับผู้ชายผู้เดมาทำไม
เอาเป้า
ย่าให้ไปว่าเราไปเอาผู้เดียวทั้งสามกระทรวงเนี่ย สำหรับคิวแสดงต่อไปนะครับจากบ้านชาตินะครับเป็นบ้านโคกสูง นะครับโคกสูง ผู้แสดงเตรียมตัวไว้นะครับ นางไม่ไว้ <laughs> รางวัลตั้งพี่ ไอ้หนาเวทียังไงมันเห็นป้าย ยับไปกลางเวทีพยาวัฒน์ยับไปกลางเวทีถ่ายรูปเราไม่เห็นป้ายนะครับ แล้วครับ หนึ่งสองสามสุดๆจังสั่นแน่ตบมือซื้อกับเจ้าแพงข้างหลาย